ก็ความเจริญในธรรม จะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาจาก นักศึกษามหาวิทยาลัยหอการค้าอีกเช่นเคย นักศึกษาถามว่าพระพุทธศาสนาหมายถึงอะไร เมื่อกล่าวโดยสรุป คำว่าพระพุทธศาสนานั้น หมายถึงคำสั่งและคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสั่งก็ได้แก่พระวินัย คำสอนก็ได้แก่พระธรรม ที่พระพุทธเจ้ารับสั่งแสดงไว้แก่พระอานนท์ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพานว่า ดูก่อนอานนท์ธรรมและวินัยอันใดที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่เธอทั้งหลาย พระธรรมและพระวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอเมื่อเราล่วงลับไปแล้ว แต่โดยโครงสร้างที่เป็นหลักนั้น ศาสนาทั้งหลายจะประกอบด้วยองค์ประกอบหลัก4ประการ ประการแรกก็คือตัวศาสนธรรม ได้แก่คำสั่งและคำสอนดังกล่าว ประการที่สองคือศาสนาบุคคล ได้แก่ศาสดาและศาสนิก ศาสดาคือผู้ประกาศผู้แสดงผู้บัญญัติ มีคนยอมรับนับถือประกาศตนเป็นศาสนิก บางศาสนาก็มีเฉพาะที่เป็นฆราวาสบางศาสนาก็มีทั้งสองฝ่ายก็เป็นนักบวชแล้วก็เป็นผู้ครองเรือน ศาสนสถาน ได้แก่วัดวาอาราม โบสถ์มัสยิดอะไรต่างๆ เป็นที่อยู่เป็นที่อาศัยของนักบวชเป็นที่ประกอบศาสนกิจของศาสนิกในศาสนานั้นๆและศาสนพิธีคือพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนา พระพุทธศาสนาเรานั้นเป็นศาสนาสากล หมายความว่ามีพุทธศาสนิกชนนับถือกระจายอยู่ในส่วนต่างๆของโลกมากบ้างน้อยบ้าง เช่นเดียวกับศาสนาคริสต์และอิสลาม วัตถุประกอบทั้ง4ประการก็มีอยู่โดยสมบูรณ์ ข้อต่อไปนักศึกษาถามว่า และเราในฐานะชาวพุทธควรจะปฏิบัติตนอย่างไร คุณสมบัติของชาวพุทธระดับที่พึงประสงค์จริงๆ ถือว่าระดับที่เป็นพื้นฐาน ก็กำหนดไว้ด้วยคุณสมบัติของความเป็นพุทธศาสนิกชนหรืออุบาสกอุบาสิกา ประเด็นหลักที่จริงมีประเด็นเดียวนะครับ คือมีศรัทธามีความเชื่อมั่นในพระคุณของพระพุทธเจ้า ตามบทที่มีสวดสาธยายกันว่าอิติปิโสภควาเป็นต้นที่เราสวดกันโดยทั่วไป อย่างน้อยที่สุดก็เชื่อตามนัยยะของบทนะโมตัสสะภะคะวะโต และจากความเชื่อนั้นจะต้องพิสูจน์ได้เห็นเป็นรูปธรรม ก็คือเป็นผู้มีศีลอย่างน้อยที่สุดก็คือศีล5ประการ มันเป็นการแสดงให้เห็นถึงการยอมรับนับถือศาสนธรรมที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า จนน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติ มีความสำรวมระวังตามบทบัญญัติของศีลทั้ง5ประการนั้น มีความเคารพสิทธิในร่างกาย ในชีวิตในทรัพย์สินในคู่ครองของบุคคลอื่น พร้อมจะติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่นด้วยความถูกต้องเป็นจริง และไม่ตกเป็นทาสของสิ่งเสพติดให้โทษ ซึ่งกรณีผมสังเกตว่าข่าวคราวที่นำมาเผยแพร่กันอยู่ ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั้น เหตุการณ์ต่างๆในอดีตเป็นเรื่องที่น่ากลัว เรามีปัญหาที่เกี่ยวกับทรัพย์ เป็นจำนวนมากและรองลงมาก็คือปัญหาเรื่องสิ่งเสพติด ก็สรุปรวมว่าปัญหาที่กระทบกระเทือนสังคมอย่างแรง คือการละเมิดศีลทั้ง5ประการ มีความผิดต่อชีวิตมีความผิดต่อทรัพย์มีความผิดต่อทางเพศ แล้วก็สิ่งเสพติดให้โทษ มีการโกหกหลอกลวงใส่ร้ายป้ายสีกันด้วยสารพัดวิธี นั่นก็แสดงให้เห็นถึง การละเลยตัวศีลตัวกฎหมายตัวธรรมะในทางศาสนา ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจากความ ขาดจิตสำนึกขาดมโนธรรมสำนึกของคนในสังคมเป็นหลัก นักวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารเหล่านั้นมองปัญหาต่างๆในแง่ของเศรษฐกิจในแง่ของสังคม ในแง่ของการเมือง แต่ก็ลืมมองว่า ปัญหาเหล่านี้ถ้าคนอยู่ในกฎเกณฑ์ของ กฎหมายศีลธรรม เรียกว่าเป็นระดับศีลธรรมจรรยาไม่ต้องลึกซึ้งกว้างใหญ่ไพศาลอะไรก็ได้การอยู่ร่วมกันโดยปกติสุขมันก็มีได้ แต่เพราะว่าสังคมถูกผลักไสเสือกไสให้แล่นไปสู่กระแสของความอยาก สังคมถูกยั่วให้อยาก มีการปรุงแต่งรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสด้วยวิธีการต่างๆแล้วก็ขายกันแพงๆ ซึ่งคนเหล่านั้นเมื่อไหลไปตามกระแสความปรารถนาอารมณ์ของตนมันก็ต้องดิ้นรนขวนขวายเพื่อหาเงินทองมา ว่ากันว่าปัญหาความผิดที่เกี่ยวกับทรัพย์โดยเฉลี่ยเนี่ย มันเกิดขึ้น3ชั่วโมงต่อครั้ง3ชั่วโมงต่อครั้ง หมายความทั้งประเทศรวมมาตลอดทั้งเดือนธันวานะคือ3ชั่วโมงต่อครั้ง แสดงว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก คดีอาชญากรรมที่เกี่ยวกับสิ่งเสพติดให้โทษ เอาเฉพาะที่จับได้เนี่ยเป็นแสน เป็นแสนรายทั่วประเทศ แล้วแสดงว่าคนละเมิดศีลข้อสุราและข้ออทินนา ผู้ขายก็คือมิจฉาชีพ ผู้บริโภคก็คือเป็นทาสของสิ่งเสพติด แล้วก็นำไปสู่ปัญหาต่างๆอีกเป็นอันมาก นี่คือการขาดหลักธรรมในทางศาสนา และจากศรัทธาที่มีอยู่ภายในใจนั่นเองจะต้องออกมาในรูปของความเชื่อในกฎเกณฑ์ของกรรม กรรมใดใครก่อคนนั้นต้องรับกรรมไป เชื่อความมีอยู่ของกรรมถึงผลของกรรมและการที่สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน อย่างที่ทรงสอนในสวดสาธยายกันว่าเรามีกรรมเป็นของของตนจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ใครทำกรรมอันใดไว้จะดีหรือชั่วก็ตามก็จะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นนั่นเอง เหล่านี้ที่จริงเป็นการสะท้อนเป็นการพิสูจน์ว่าใจเรามีศรัทธาเท่านั้น ให้เราสังเกตว่าเรื่องศีลนั้นคือเรื่องของวินัย เรื่องกรรมนั้นก็คือเรื่องของธรรมะ พูดรวมๆมาคือเรื่องของพระธรรมวินัย ซึ่งเป็นตัวศาสนธรรม ศรัทธานั้นตัวศรัทธาเป็นศาสนธรรม ผู้ที่เราศรัทธาคือศาสนาบุคคลได้แก่พระพุทธเจ้า ก็นำไปสู่ศรัทธาในศาสนธรรม พระรัตนตรัยนั้นมีสาม ปัญหาต่อไปคือเรื่องพระสงฆ์ พระสงฆ์เป็นจุดอ่อนเปราะบางมาก กระทบกระทั่งต่อศรัทธาของประชาชนมาก ตอนนี้เป็นเพราะประชาชนเราไป หลงประเด็นของพระพุทธศาสนา ไปมองเข้าใจว่าพระสงฆ์คือพระพุทธศาสนา หรือข่าวเด่นข่าวดังที่มีการสรุปกัน เรียกว่าประสิทธิ์ข่าวนะ พวกท็อป 10 ทั้งหลายเนี่ยมันจะมีข่าวเรื่อง ยันตระเรื่อง ภาวนาพุทโธเรื่องสามเณรแอร์ แล้วก็บอกว่าเป็นวิกฤตศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา ก็แสดงเห็นว่าพุทธศาสนิกชนเรายังสับสน ในเรื่องของพระรัตนตรัย เพราะที่จริงพระสงฆ์นั้นคือปัจเจกชนเป็นสมมติสงฆ์ ที่บวชมาเพื่อฝึกหัด ปฏิบัติให้ดีปฏิบัติให้ตรงปฏิบัติให้เป็นธรรมปฏิบัติสมควรได้มากบ้างน้อยบ้าง ส่วนใหญ่ก็ทำไม่ค่อยได้ต้องศึกหาลาเพศออกไป ก็เรียกว่าบวชมา100 รูปนี่เหลือสัก5 รูปก็บุญแล้ว ความจริงเป็นเช่นนั้นเลยสังคมไทย แต่สังคมไทยยังไปมองพระสงฆ์ซึ่งเป็นลูกชาวบ้านเป็นตัวพระศาสนา ทำให้เกิดการวิกฤตศรัทธาทั้งๆที่มันมาจากวิกฤตปัญญา คือเราขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องพระรัตนตรัยนั่นเอง แต่ถ้าเราเกิดความรู้ความเข้าใจในกฎของกรรมจริงๆเราแยกได้ว่านั้นเป็นเรื่องส่วนตัวท่าน ถ้าตกนรกหมกไหมก็เป็นเรื่องของท่านไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลย เรารับผิดชอบต่อกรรมคือการกระทำของเรา พระพุทธศาสนานั้นประกอบด้วยปริยัติปฏิบัติปฏิเวทคือเรื่องการศึกษาการปฏิบัติและการสัมผัสผลเป็นเรื่องเฉพาะตัวคนแต่ละคน ถ้าเราไม่ศึกษาเราไม่ปฏิบัติเราไม่สัมผัสผลคนดีกันหมดเราก็ดีไปไม่ได้ แต่ถ้าเราศึกษาเราปฏิบัติเราสัมผัสผลคนชั่วทั้งหมดเราก็ดีได้ ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยจริงๆแต่เพราะเราวิกฤตศรัทธาวิกฤตทางปัญญาคือเราไม่เข้าใจเหตุผลตรงนี้ แล้วเราไปมองว่าเป็นวิกฤตศรัทธา แต่คนเข้าใจเหตุผลนั้นก็จะแยกได้ชัดไม่ได้เกี่ยวอะไรกัน ต่างคนต่างเกิดต่างอยู่ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างตายไป ถ้าท่านปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเป็นธรรมปฏิบัติสมควรเราก็ถือว่าท่านเป็นอาหุนโยปหุนโยเป็นผู้ควรไหว้ควรต้อนรับควรทำบุญควรทำอัญชลีเป็นนาบุญของโลก แต่ท่านไม่ทำอย่างนั้นมันก็เรื่องของท่าน เราก็ไม่ถือว่าท่านเป็นผู้ ควรการต้อนรับควรทำนับควรทำบุญควรทำอัญชลี ก็จบก็เท่านั้นเอง เพราะการพิสูจน์ตรงนี้ว่าเราไม่สับสนในเรื่องศรัทธาพระสงฆ์ก็ไม่แสวงหาเขตบุญนอกพระพุทธศาสนาหมายความว่า เวลาต้องการจะบริจาคทานในรูปต้องการบุญเป็นหลักนะฮะไม่ใช่ต้องการการสงเคราะห์ ก็ทำในกรอบขอบข่ายของคำสอนพระพุทธศาสนาแล้วก็ถวายแก่พระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเป็นธรรมปฏิบัติสมควร โดยไม่แสวงหาเขตบุญนอกพระพุทธศาสนา แต่ถ้าเป็นการสงเคราะห์กันเป็นการแสดงไมตรีจิตมิตรภาพระหว่างเรากับศาสนิกเหล่าอื่น เป็นเรื่องควรทำ เพราะในความเป็นศาสนาพุทธที่จริงแล้วจะมีความเป็นสากลสูง เรามีศีลว่าปาณาติปาตาคืองดเว้นจากการทำสิ่งที่มีลมหายใจให้ตาย เราแผ่เมตตาด้วยคำว่าสเพสตาซึ่งหมายความว่าคนทุกชาติทุกศาสนา ในโลกนี้สัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ เราปรารถนาจะเห็นความเจริญ ความไม่มีเวรไม่มีภัยไม่เบียดเบียนกันไม่ประทุษร้ายกันของคนและก็สัตว์ทั้งหลายในโลก นี้คือประเด็นเนื้อหาหลัก แต่ว่าในกรณีของการทำบุญที่ถือว่าเป็นบุญญาเขตของโลกนั้นมันเป็นสู่ศรัทธา ที่คนมีความเชื่อในคุณพระรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มันก็สะท้อนออกมา เพราะตรงนี้จะต้องกระทบถึงกันหมด ไม่ใช่ว่าศรัทธาในเฉพาะพระพุทธเจ้าแต่ปฏิเสธพระธรรมพระสงฆ์ก็แสดงไม่ศรัทธาในพระพุทธเจ้า หรือศรัทธาในพระสงฆ์และปฏิเสธพระธรรมพระพุทธเจ้าก็แสดงว่าไม่ศรัทธาในพระรัตนตรัยจริง เพราะฉะนั้นจะก็ต้องกระทบถึงกัน ภารกิจเพียงเท่านี้ ก็ชื่อว่าทำตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีแล้ว อยู่ในระดับของ เป็นผู้มีศีลมีธรรม ถ้าว่าศรัทธามั่นคงขึ้น ก็ทำให้ศีลมั่นคงขึ้นความหนักแน่นในกรรมก็จะเพิ่มขึ้น ปริมาณธรรมะที่ทรงแสดงไว้โดยชื่อต่างๆในนามต่างๆ ก็จะเพิ่มพูนขึ้นภายในจิตใจของบุคคลเหล่านั้น และก็ถึงจุดหนึ่ง ถ้าศรัทธาเชื่อมั่นไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จริง คนเหล่านั้นก็ชื่อว่าปิดประตูทางเสื่อมปิดประตูนรกเปิดประตูสวรรค์ มีแต่ความเจริญโดยส่วนเดียว ในขณะนั้นใน การดำรงชีวิตตลอดถึง ในสังสารวัฏ ต้องฟังทางไหน และการตอบปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี